สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพายภูผาพังโบวี่นะครับผม สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านทุกคนนะครับผมอ้าว หล่นซะแล้วครับ ครับ ดีครับแต่ไม่แตกนะครับผม ไม่แตกไม่แตกครับ ครับ นี่เป็นแตง แตงโมครับผม แตงโมก็ได้มาครับ ครับ หลายลูกด้วยกันนะครับผมแตงโมนี่ ครับ กล้วยก็มีครับผมแตงกวาก็ได้มาถึงหนึ่งครับ มันแก้วตะเภาก็ได้มานะครับผมอยู่ที่ถุงปุ๋ยนะครับกับกล้วยนะครับผม ก็ ขอบคุณ ไปทางครับผม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม ทุกกำลังใจครับผม ทุกคอมเมนต์ด้วยนะครับผมที่มาเป็นกำลังใจให้กับน้องภูผาของเราครับผม ตอนนี้ภูผาภูผาอยู่ที่ จังหวัดเลยนะครับผมจังหวัดเลยครับผมบรรยากาศนะครับภูเขามากนะครับจังหวัดเลยนี่เป็นจังหวัดที่ภูเขาเยอะนะครับผม มีแต่ภูเขาเลยครับผม อำเภอผาขาวนะครับตอนนี้นะครับผม ขวดอ้วนก็ได้อยู่ที่ผาขาวนะครับผม ก็ได้ ไปมี เอฟ ซี คุณพี่พัฒนะครับผม ขอบคุณขอบพระคุณมากๆนะครับผมคุณพี่พัฒนะครับผมที่ ส่งคะแนนมาให้น้องภูผาครับผม อยากให้ภูผาได้ กินกล้วยกินมัน กิน แตงกินอะไรต่างๆนานาครับหลายหลายอย่างครับวันนี้ครับก็ได้ คนอ้วนก็ได้ขับรถ รถเครื่องของคนอ้วนนี่แหละครับผมไปซื้อมาแล้วครับผม ไปนำมาครับผมก็ ขอบคุณพี่พัฒน์มากๆนะครับผมที่เป็นกำลังใจครับผมให้น้องภูผานะครับผม และขอบคุณ เอฟ ซี ครับผมทุก กำลังใจทุกคอมเมนต์แล้วครับผมทุก คนแล้วครับผมขอบคุณมากๆครับผม นี่ก็ หนทางก็อีกยาวไกลครับผมต้องข้ามเขาลูกนี้ไปนะครับผมนี่ ครับทางข้ามนะครับนี่ครับ ก็คนอ้วนไม่สามารถขับรถมือเดียวได้ครับผมเพราะว่าหนัก หนักหนักมากครับผม ก็พรุ่งนี้ครับผมพรุ่งนี้ครับผมจะไลฟ์สดประมาณ บ่ายสอง บ่ายสองนะครับผม บ่ายสองครับ จะได้สดให้ภูผากิน กินอาหารครับผม ว่า ว่าภูผา จะกินอะไรก่อนเพื่อน จะชอบอะไรที่สุด แตงโมกล้วย มีแตง แตงแตงกวาด้วยครับผมมีมันเจียวตะเภาด้วยครับผม ครับ ผมผมก็จะ เดินทางต่อแล้วครับผมนี่ก็จะนี่ก็จะไปฝากน้องภูผาครับนี่ นี่ครับซื้อ ได้ ได้ซื้อมาสุก สุกแรงมากแล้วครับนี่ สุกแรงมากแล้วครับผมนี่นี่นี่กล้วย เดี๋ยวจะให้ ตามไปดูกันครับผมตามไปดูกันครับหนทางอีกยาวไกลครับผมต้องข้ามเขาลูกนี้ไปก่อนครับผม ตอนนี้ครับผม เอฟ ซี ท่านใดครับผมอยู่ที่อำเภอผาขาวนะครับผมจังหวัดเลยครับผมอยากแวะมาเยี่ยมน้องภูผาก็คนอ้วนก็ยินดีต้อนรับนะครับผม ยินดีต้อนรับครับผม เดี๋ยวคนอ้วนจะเดินทางต่อก่อนนะครับ นี่ก็มาถึงร้านแตงโมครับผม หวานดีป่ะครับแม่ค่ะ
หวานอยู่จ้า
อ๋อ ครับ
แตงโมมาจาก คนน่ะจ้ะตา โคราชน่ะจ้ะ
อ๋อครับ หวานแท้ครับ นี่ครับตอนนี้ก็มาถึงที่พักแล้วนะครับผม ที่พัก ของคนอ้วนครับ เยอะนะครับผมนี่เยอะมากครับข้างในมีกล้วยด้วยนะครับ กล้วยก็ นี่นี่นี่ดูดูครับ ได้ยินเสียงกล้วยออกมาจากป่าเลยครับ ภูผาครับ ผาครับไปเร็วลูกครับไปเร็ว ครับไปเร็วครับเดี๋ยวครับ นี่นี่ สงสัยได้ กินอาหารครับ สงสัยหอมกล้วยครับผมนี่เดี๋ยวเราจะเอา หวีที่สุกๆนะครับผมไปให้กินก่อนนะครับผม เพราะว่าผ่านทางเขาครับต้องให้เขากินก่อนนะครับผม นี่ครับสุดหล่อของเราครับ ภูผาครับ ครับเร็วครับเร็ว ครับรอเร็ว ครับ กินวันนี้กินกอไผ่นะครับผม อยู่ในป่าครับ คงอร่อยคงอร่อยน่าดูเลยครับผม สวัสดีครับก่อนเร็ว ครับรอเร็วครับครับไปเลย ครับ นี่อ้าว นี่ได้แล้วได้แล้วจะเดินไปไหนครับเอาไม่เอาอีกหรอครับ สงสัยไม่เอาอีกครับ ได้หวีเดียวเดินเข้าร่มเลยครับ สงสัยจะร้อนแดดมั้งนี่ ครับ เพราะว่าออกมาก็จะมีแดดครับถ้าอยู่ข้างในก็จะมีร่มเย็นดีสบายครับ ป่าใหญ่มากนะครับผม ไปครับ อะไรไหมครับ เดี๋ยวครับ เดี๋ยวคงจะเอาอีกครับ เดี๋ยวมาให้อีกสักหวีหนึ่งครับ ว่าเยอะครับเยอะ เดี๋ยวให้แตงโมด้วยสักลูกหนึ่ง เดี๋ยวให้ เหลือเยอะเหลือเยอะ เหลือเยอะครับภูผาอีกไหมครับ นี่ ได้ยินว่าหิวอีกไหมครับ รู้เลยครับผม ภูผานี่ เต้นเต้นไปนะครับผมเดี๋ยวจะให้ภูผา เต้นดูหน่อยภูผา โยกสวยๆหน่อยเร็ว โยกสวยๆเร็วโยกสวยๆ อ้าวไม่เอานะครับโยกดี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 โยกโยกสวยโยกดีโยกดีเออโยกดีโยกดีโยกดี โยกก่อนโยกดีก่อน โยกดีก่อนเร็วโยกโยกโยกสวยโยกสวย โยกดีโยกดีโยกโยกดี โยกดีเออโยกดีโยกดี โยกดีโยกดี โยกดีโยกดี โยกดีโยกดีโยกดี ถอยไปถอยถอย ถอยไปถอยถอยเร็วโยกโยกสวยโยกสวย โยกดีโยกดีโยกดี นี่ครับจะสวัสดีอย่างเดียวแล้วครับผม โยกนะครับเร็วโยกโยกดีโยกดี เออโยกดีโยกดีโยกดี เออโยกดีโยกดีโยกดีโยกสวยๆโยกดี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  นี่ครับผมน่ารักครับอ้าว นี่ ได้อีกหวีแล้วครับ รีบกินรีบงานยาวเอานี่อีกแล้วครับ ตอนนี้อ้วนมากนะครับผมภูผาครับ เดี๋ยวอ้วนมากครับผม เดี๋ยวจะให้แตงโมครับ แตงโมก็เยอะนะครับ ถ้าเยอะเกินคงกินจะไม่หมดครับ กล้องก็อาจจะดิ้นนิดนึงครับผม หามาเร็วมาเร็วเตโมเร็ว นี่เดี๋ยวจะให้โยกอีกครั้งนะครับ โยกสวย โยกกันดิโยกกันดิ นี่อ่าครับ แตงโมครับ โอ้โหกัด กัดกัดไปทั้งลูกเลยครับผม สงสัยจะอร่อยน่าดูเลยครับ ก็ โอ้โหครับดูครับดู ผมไม่ได้มีดมาขอโทษนะครับภูผาครับโอ้ โห ขอโทษนะครับผม ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากไว้ด้วยอ้อมอกอ้อมใจของพี่น้อง เอฟ ซี ด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับผม กด subscribe ครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับคุณด้วยนะครับขอบคุณมากครับ